อ่าสวัสดีครับคุณลุงครับ ชื่ออย่างก็ครับ
สื่อทรัพย์ครับ
ชื่อคุณลุง อ่าเป็นสร้างสร้างบั้งไฟบ่ครับ
เป็นเป็นมือมือรอง
เป็นมือรองเนาะอันที่เห็นอยู่นั่นก็คือบั้งไฟล้านแม่นบ่คุณลุง
ครับบั้งไฟล้านครับ
โอ้บั้งไฟล้านเนาะอ่าปีกายนี่ก็จูดคือกันเลยเนาะ
ครับจูด้วยกันครับหลายปีแล้วครับ
<laughs> ขึ้นอยู่แล้ววะ
เกิน
เออนะอันอันนี้คือบั้งไฟอย่างครับนี่เรามาซี่เบิ่งด้วยนี่นะ
ตัวนี้ก็ล้านครับตัวนี้ตัวนี้ก็ล้าน
ฮะ อันนี้ก็บั้งไฟล้านคือกันบ่ครับ
ผม
โอ้คำว่าล้านนี่คือล้านล้าน ล้านกิโลบ่
ล้านนี่มัน
อืม
ยี่สิบกว่าลังครับตัวนี้
ยี่สิบกว่าลังเนาะเขาจึงเรียกว่าบั้งไฟล้านเนาะ อ่าสิจูดมื้ออื่นนี่คือวันที่สามแม่นบ่
ครับผม
สามพฤษภาเนาะคุณลุงเนาะเออขอให้เชิญชวนประชาชนมาเบิ่งดู
ครับ ครับญาติพี่น้องทั้งหลายก็
ครับ
ให้มาเบิ่งบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านพระผู้แก่นะครับ
อ่า
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
เป็นสิจูดแต่เช้าบ่
สิบโมงเช้าครับ
อ๋อแต่ว่าบั้งไฟล้านนี่สิจูดประมาณบ่ายสองโมงบ่
ครับประมาณบ่ายสอง
อ๋อครับครับอันที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือกระบวนเพิ่นแห่มานี่เนาะ
ขบวน
ขบวนแห่ครับวันนี้ท่านสสชูกันนะครับได้
ไปเลยครับ
มาเป็นประธานในการเปิด
นะครับขณะนี้นะครับท่านสสชูกันคุณวงศาพบปะกับพี่น้องปรบมือให้กับสสขวัญใจของพี่น้องพวกเราด้วยครับนะครับบั้งไฟรอคู่ก่อนนะครับ
วันนี้ก็จะกำลังจะจุดบั้งไฟแสนครับโดยท่าน
นะครับวันนี้ท่านสจเสน่ห์บางทรายก็มากับพวกเราด้วย พี่น้องครับจับตาดูนะครับจับตาดูที่ฐานจุดบั้งไฟ ผมจะนับถอยหลัง ผมจะนับถอยหลังสองหนึ่งจุดครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ยสุดยอดเลยครับ ไปแล้ว คักเลยลูกพี่เอ้ยปีหน้าจะได้เป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับ
ปึ้มโอ้ยเป็นตาย่านนะครับเนาะ ผู้ตะไล
ครับตอนนี้นะครับบั้งไฟบั้งที่ห้านะครับจากนั่นแหละครับได้รับเกียรติจากท่าน
นับถอยหลังนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้งสามหมู่บ้านทางซีกตะวันออกนะครับหมู่ที่เจ็ด
เบากระบังนับถอยหลัง
นับถอยหลังโอ้จะถนัดนะครับ
ห้า
สี
สี่ สาม
สาม สอง
สอง หนึ
หนึ่ง
่ง
กดครับ
ปู
ตอนนี้นะครับบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนบั้งที่ห้า
โอ้โห ครับโอ้
กำลังจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องโอ้โหนะครับสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับบั้งไฟบั้งนี้นะครับ
โห ครับ โอ้ โคกสวัสดิ์เด้อโคกสวัสดิ์เด้อ
ได้รับเกียรติจากท่าน รองแวศักดิ์พ่อหลอนนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งแกนะครับรวมไปถึงท่านผู้ใหญ่ประการพ่อกว้างครับท่านผู้ใหญ่
บอกโคกสวัสดิ์กับโคกสูงนนจะป้องเด้อบางที ขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ท่านรองแววศักดิ์
วิสินเมืองสุวรรณนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ส่วนร่วม
นะครับสามสี่หมู่บ้าน
ครับภายในบริเวณก็มีคนมาชมบั้งไฟกันมากมายครับ
ในกลุ่มประชาคมอาเซียนนะครับสิบประเทศท่านบอกว่าอาจจะมีบั้งไฟจากเวียดนาม
มีทั้งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
มาจากมาเลเซียนะครับลาวพม่านะครับแล้วก็พี่น้อง
และประชาชนทั่วไป
ประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่จะเข้ามาร่วมนะครับอันนี้
ครับยา
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหม
สงสัยมีผู้นำอยู่ขนาดเห็นบอกมันไพ่น่ะ
โอ้ยเมียนายกกับเมียนายกเลย
ท่านกำนันว่าน่ะใครน่ะน่ะอยู่ในรถอ่ะ
เมียนายกเมียนายกครับ
โอ้ยสะพอมีผู้พาเป็นครับ
มีผู้พาเป็นเด้อ
ครับเนาะ
มีคนพาเป็นนะครับ
เออ เออ อันนี้เป็นแค่อ่าเศษส่วนบางเสี้ยวบางตอนเท่านั้นนะครับกับความม่วนชื่นนะครับของพี่น้องชาวตำบลทุ่งแกเรานะครับตอนนี้หมู่ที่หนึ่งนะครับนำทีมโดย คุณนายก้อย
ใช่นะครับ
ส่วนนายกหรือเปล่าครับ
ไม่ถึงครับผมว่าไม่ถึง
ถ้าส่วนนายกไม่เป็นไรท่านนายกบอกแล้วนะครับให้ตกเลยครับเพราะว่าท่านท่านจะโค่นปลูกปาล์มแล้ว
ครับ ท่าน ท่านบอกว่าอีกไม่ ไม่กี่ปีก็คงจะโค่นแล้วนะครับ
ครับท่านจะปลูกปาล์มนะครับท่านกำนัน
จะปลูกปาล์มนะครับ
ครับเพราะว่ายางไม่เป็นราคาท่านก็เหนื่อยแล้วแหละท่านบอกนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับบั้งไฟบั้งต่อไปนะครับเป็นบั้งไฟจากนายช่างเอกจังหวัดขอนแก่นใช่ไหมครับท่านนายท่านกำนันครับ ครับครับผม
เป็น ปุ้ม
ตอนนี้นะครับ
ปุ้ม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 
ลูกบั้งไฟขึ้นแล้วครับตอนนี้สัญญาณที่จะบ่งบอกว่าบั้งไฟบั้งต่อไปเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
นับถอยหลัง
โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลพุแกนะครับ
นับถอยหลัง อบตพุ่มแก่
ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นบั้งไฟแสนนะครับ
โดยผู้ใหญ่ผู้นำหมู่บ้านหมู่สี่หมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสี่
นับถอยหลังครับห้า
ครับ
สี่ สาม สองหนึ่งจุด
ไปแล้วครับตอนนี้นะครับ
โอ้ ยสร้างเอกผมบอกแล้วจะเข้าไปใกล้
โอ้โห นะครับ
ผมบอกแล้วจะเข้าไปใกล้ นะครับ
ครับนี่แหละครับเหตุการณ์
ครับ
มัน
ที่ไม่น่า
ใช่
โมเน่โม
จะเกิดขึ้น
ครับ
นอน
นะครับเพราะว่ายังไงล่ะครับ
นะครับ บริเงินค่ารถกลับบ้านแท้ๆมือนี้สร้างเอกเจ้า
เออ ครับ พี่น้องนะครับให้ดูดีๆนะครับเพราะว่า
ระวังนะครับพี่น้องระวังนะครับ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
สวัสดีครับคุณลุงเมื่อกี้นี้มันเกิดจากอะไรครับที่บั้งไฟแตกครับ
คือเรื่องมือเรื่องเกียร์นี่ก็ไว้ใจบ่ได้เนาะ
ครับ ครับผม
มันก็แล้วแต่
อ๋อมันมันพัดบ่ได้นี่เนาะนี่กำลังพัดแม่นบ่เดี๋ยวนี้นะ อ๋อมีการ อ่าทำให้มันเย็นเนาะ
ครับว่าเอาพัดเอาหู้
ครับ
ความชื้นของใน
ครับ
แต่ว่า ถ้าแห้งหลายก็แตก
อ๋อมันต้องมีวิธีการเนาะ
ครับผม
อ่าครับนี่ก็เป็นการอ่ากำลังจะเตรียมการที่จะจุดบั้งไฟแสนนะครับ ครับที่เห็นอยู่นั่นก็คือบั้งไฟล้านนะบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน ครับนี่ก็คือบรรดาช่างบั้งไฟนะครับ ครับนี่ก็คือบรรดากองเชียร์นะครับ อ่า อ่า โอเค ครับนี่ก็คือบรรดาผู้มาดูหมอลำดูบั้งไฟของเรานะครับ อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอถือโอกาส
ตอนนี้ท่านสส ไพจิตรสุรสันต์ก็ได้
กราบเรียน
ประธานในการจุดบั้งไฟ
ท่านส
แสนบั้งไฟล้าน
จ เสน่ห์ บางไส้นะครับ ท่านสจสำลิดเบิ่งการ จุดบั้งไฟ ซึ่งก็เป็นหม่องเดียวของเจริญทุกท่าน
ครับบั้งไฟล้านบั้งไฟแรกครับ โอ้โหนะครับสุดยอดนะครับบั้งไฟล้านปีนี้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับท่านสสไพจิตรศรีวรขานนะครับให้เกียรติ
ตั้งแต่มาจุดบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านไม่เคยสวยงามขนาดนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีคงไม่ไกลจากพี่น้องจังหวัดนคร
เกียรติจากท่านสสไพจิตรศรีวรขานนะครับสสนครพนมของเรานะครับขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัด
ครับขณะนี้กำลังนำบั้งไฟล้าน
ทำไมถึงเดินมาทางนี้เนาะทีนี้เนาะ
ครับโอ้น่าจะใช่ครับคุณหมอ
บั้งที่สองขึ้น
ท่าน
ครับผม
สู่
นายก
ครับ
ฐานจุด
ท่าน
โอ
นะครับ
นายกอยู่ที่ไหนมารับท่านดรสมชอบด้วยนะครับ
้ มา สงสัยยังหากันอยู่
ท่านเดินมาอยู่ที่ฐานจุดบั้งไฟนะครับด้านหน้า
บนได้ประสาน
ฐานจุดบั้งไฟ
เป็นตาอ่อนซ้อนน้อง
ทุกอย่างพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดรสมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นขวัญใจของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมจุด ไปแล้วไปแล้ว
ห้วยห้วยห้วยมันไปแบบนี้หน่อยเนาะระวังเด้อพี่น้องเด้อ มันหันเข้าบ้านผมแก่ผู้ใด ระวังเด้อ เบอร์สูงน้องจะป้องเหรอ มันโอฮอดนะ
ไปแล้วไปแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลมจะพัดคืนมานะครับตกที่นี่ห่างจากฐานบั้งไฟสามเมตร
ครับบั้งไฟล้าน
นะครับก็ขอขอบคุณท่านนายกนะครับ
บั้งที่สองขึ้นอย่างสวยงามมากครับ
ท่านดรสมชอบนิติพจน์นะครับ
ที่ท่าน ครับที่ท่านนายกพอใจพูดไปเมื่อกี้นะเพราะว่ามันไปทางบ้านท่านนะครับท่านท่านคือผู้ปลอบใจตัวเองว่ามันจะพัดกลับคืนมาตกที่นี่ประมาณสามเมตรนะครับพี่น้องนะนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านดรสมชอบนิติพจน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานจุดบั้งไฟล้านบั้งที่สองนะครับต่อจากท่าน
โอ้ไปเต็กเนาะ
นางเลิศ
สสไพจิตรศรี
ไปเต็กเลยฮะเนาะ
นางเลิศ
วรขานนะครับ
ว่าไงนางเลิศ
เออนะ ยังไม่ได้หมดเนี่ย
พี่น้องชาวบ้านนางเลิศนะครับตอนนี้ดูด้วยนะครับว่ามันจะตกที่ไหนไปที่นาหนาดเลยครับ
ยังไม่ได้หมดมือได้ไปเต็ก ครับขณะนี้ คณะกองเชียร์หมู่บ้านต่างๆของชาวทุ่งแกนะครับก็ได้ เต้นรำทำเพลงนะครับที่บั้งไฟแต่ละบั้งก็ขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วย ความสวยงามครับ นี่ก็คือบั้งไฟล้านนะครับ กำลังหัดกันอยู่นะครับเพื่อที่จะ ทำให้บั้งไฟนั้นขึ้นสู่ท้องฟ้า ครับบ้องนี้
นะครับปกติแล้วบ้องไฟ
ครับ
แตกนะครับ
จะขึ้นนะครับเราก็ทำแตกบ้างสองสามบ้างก็ไม่เป็นไรนะ
เด็กๆเขาก็
อันนี้
ครับ
วิ่งเข้าไปเก็บ
ท่านนายกท่านไม่แจ้งล่วงหน้านะครับท่านบอกว่าอันนี้มันเป็นไฮไลท์ของงานนะครับเราจะให้ขึ้นทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้
ดินประสิว
เอาท่านเอาท่านรองแววศักดิ์ลงขี้ตมหน่อย <laughs>
ครับ
ครับขณะนี้สัญญาณที่บั้งไฟจะขึ้นแล้วล่ะครับ
ผู้จุดครั้งที่เจ็ดวันนี้ เริ่มนะครับตั้งที่เจ็ดนะครับจะ บั้งไฟล้านน่าจะไม่เข้า
บ่ได้แลกเหลว
นะครับจาก ด้วยคะแนนเสียงสี่ต่อสองครับสี่ต่อสอง
จริงๆแล้วถล่มจากบ้านอยู่บนเนี่ย
ครับอันนี้ คิดว่านะครับน่าจะอยู่ที่ความสามารถของท่านเองนะครับที่จะขอความกรุณา ถ้าท่านไหน
เราอย่าเพิ่งกลับนะครับ
ไม่ได้เงิน
มาบ้าง
สิบหกของพี่น้องชาวตำบลพุ่มแก่ของเฮาถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้แล้วได้จะพาเมื่อเด้อนะครับให้หนังอยู่สก่อน หนังเบิ่งก่อนนะครับ ต่อไปนี้ผู้ใดครับ
แล้วก็อบตใกล้เคียงก็มี
ครับเอาลง
ใกล้เคียงก็มี
เช่น
ตมกันนะครับ
อำเภอเรนู
สีชมพู
สีชมพูก็มีครับ
เรนู
<laughs> เอาลงขี้ตมกัน
เรนูเรนูนคร
แมบตม
ธาตุพนม
ธาตุพนม
กันเลย
โอ้โหมากันเยอะ
แล้วก็ นาแก
ครับนาแกด้วย
นะครับหลายหลายหลายที่ที่เอา
ครับ
เอาสิ่งของเหล่านั้น
อันนี้ก็เป็น
ครับ
มามอบให้พี่น้องชาว
วัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะครับถ้าบังไฟไม่ขึ้นนี่ต้องเอาลง
บ้านพุ่มแกของเรา
แกเรา
ได้ทำบุญแล้วได้
ลงตม
ครับ
สิ่งของสิ่งนั้นกลับไปบ้าน
ไปเสี่ยงโชค
เสี่ยงโชค
ล้วงไห
ล้วงไห
ไหพาโชค
ให้ทองคำผ้าโซ่ครับ
ไหทองคำ
ไปแล้ว โอ้ย สุดยอดจริงๆนะครับบั้งไฟล้านบั้งสุดท้ายของ นะครับพี่น้องชาวตำบลพุ่มแกปีนี้นะครับปรบมือให้เสียสัญญาวงตาล่าด้วยนะครับก็ขอให้การงานกิจ